ก็สวัสดีครับร้าน Maxcom ทู นะครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอผล test นะผมจะเป็นผล test แรมนะครับ จะเป็นแรมของ Corsair นะครับผม รุ่นแรมจะเป็น Vengeance นะครับผมเป็น Vengeance อาร์ จี บี Pro นะครับ ตัวนี้จะเป็น หกสิบสี่ กิก จะเป็น สอง ตัวนะครับ สอง ใบ เป็น สามสิบสองคูณสองนะครับ คือใบละ สามสิบสอง นะครับผม bus จะอยู่ที่ สามพันหกร้อย นะครับเฮิร์ตนะครับผม นี่นะครับไฟติดปกตินะครับผม เสร็จติดทั้งสองสล็อตนะครับ
เธอดู เอ็ม เอส ไอ อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ให้หน่อย ใช่แต่
นี่นะครับ ค้นหาด้วย ซี พี ยู Z นะครับ ในหัวข้อ Memory นะครับ ดี ดี อาร์ สี่ หกสิบสี่ กิก ก็คือ สอง ตัวนะครับ Duo ตรงนี้ Channel นะครับ ตอนนี้บัสยังไม่วิ่งโชว์นะครับ แต่บัสมันจะอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย นะ ถ้าวิ่งโชว์นะครับผม ตัวนี้ครับก็จะเป็นกล่องแบบนี้เลย นี่ครับ Corsair Vengeance Pro นะครับ อาร์ จี บี นี่ครับ
มันมีห้าอันนี้ห้าแปดศูนย์
ดี ดี อาร์ สี่ สองคูณสามสิบสอง เท่ากับ หกสิบสี่ นะครับ บัส สามพันหกร้อย นะครับ
ไอ้บอร์ดที่มันลง Windows
ปกติปกตินะครับผม ผ่านครับ